เอาค่ะพี่น้อง เน็ตบ้านแม่ครัวแฮงล่ม เน็ตบ้านแม่ครัวล่มนี่พี่น้องมื้อนี้ อ่ะ รอเซียนลูกแฝด ได้ยินข่าวว่าเซียนลูกแฝดว่า เห็นอีปู เขาเจ้าไปเกี่ยวข้าวว่าซั่น อีปูคาบลอตเตอรี่มาให้เขาเจ้า มาให้เอฟซี จักสิเป็นเอฟซีทางไหน ว่าสิสัมภาษณ์เซียนลูกแฝด แต่ก่อนสิไปคุยกับเซียนลูกแฝด มาเบิ่งของแม่กุมภาวา บนล่างเข้า 37 แม่ครัวเพิ่นไปเขียนผิด เป็นบ้าอีหลีเด้ แม่ครัวก็ได้ แต่ว่ามันเป็นชุดบน 15 ชุดบน 15 ชุดบน 16 ชุดล่าง ล่างบ่มี 37 มาเข้า 37 บน แต่ว่าเลขบนเข้า 4 แม่ครัวเฮ็ดผิด แล้วก็มาหลักร้อยอีก พี่น้อง แม่ครัวก็เป็นบ้า เป็นบ้า ขอโทษขออภัยเด้อ แม่กุมภาวา บ่ทันได้สัมภาษณ์เพิ่นดอกพี่น้อง เพิ่นอาการเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ดีปานใด ไลน์ถามเพิ่น เพิ่นว่าดีขึ้นจักหน่อย พอสิเฮ็ดสูตรได้แล้วล่ะแม่ครัวว่าซั่น แต่ว่าหังบ่ทันได้คุยกับเพิ่นว่าเพิ่นสิให้สัมภาษณ์เฮาได้บ่ คันเพิ่นสิให้สัมภาษณ์ได้ก็สิ แม่ครัวก็สิสัมภาษณ์เพิ่นอยู่ บาดนี้เพิ่นว่าก็สิยังบ่ทันได้เต็มที่ปานใดล่ะ เอา รอกันจักหน่อย แต่ว่าเพิ่นก็มีความสามารถที่จะส่งตัวเลขให้เฮาเนาะ แม่กุมภาวาเนาะ เข้าเลข 4 และเลข 1 หลักร้อยเด้อพี่น้องเด้อ มาหลักร้อยกับหลักสิบ สำหรับเลขเด่นบนล่าง งวดนี้ เพิ่นมีเลขวิ่งเงินล้านมาพร้อม เลขวิ่งเงินล้านของแม่กุมภาวาก็เป็นนางเอกมาก่อนล่ะเด้ เดี๋ยวแม่ครัวเขียนวันที่กัน มันสิหลงหน้าหลงหลัง แม่ครัวก็แฮงหลงหน้าหลงหลัง ตัวเลขเพิ่นเข้าก็ว่าตัวเลขเพิ่นหลุด นี่เป็นบ้าคักว่าซั่นดอก คลิปนี้ แม่ครัวสิมาวาง เลขวิ่งเงินล้าน เลขวิ่งเงินล้าน กับเด่นบนล่าง กับเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อ ของแม่กุมภาวา ส่วน 15 ชุดเต็มนี่ เดี๋ยวแม่ครัวยังบ่ทันได้ลงเด้อ เดี๋ยวมันก็สิเป็นตัวเลขที่หลายโพด แม่ครัวเลยต้องเฮ็ดสองคลิป อ่ะ วิ่งเงินล้าน เลขวิ่งเงินล้านแม่กุมภาวานี่คือ 0 กับ 3 เด้อพี่น้องเด้อ เด่นบนล่างบัดนี้ เด่นบนล่างงวดที่ผ่านมา 814 เข้าหลักร้อยกับหลักสิบ รอบนี้มาแล้ว เอา เด่นบนล่างนี่เดินดีเด้อพี่น้องเด้อ ของแม่กุมภาวาเด่นบนล่างนี่เดินดี <coughs> หน่วยบนเลขคู่น่ะ ถ้าไปลงพร้อม 15 ชุดเต็ม นี่แม่ครัวสิลงเลขล่างก่อน 10 ล่าง 10 ล่าง 0 1 3 4 หน่วยล่าง 3 4 8 สองตัวล่าง คลิปนี้แม่กุมภาวา แม่ครัวสิลงเลขวิ่งเงินล้าน เด่นบนล่าง แล้วก็เลขล่าง ให้แม่กุมภาวาก่อนเด้อ สำหรับหน่วยบนเลขคู่ แล้วก็ชุดเต็มบน แล้วก็สามตัวบนนี่ แม่ครัวสิเอาไปลงคลิปหลังให้แม่กุมภาวา อันนี้กันคือ 48 ไปตามสูตรเนาะพี่น้องเนาะ ไปตามสูตร แม่กุมภวา เลขวิ่งเงินล้าน 0 กับ 3 เด่นบนล่าง 3 6 9 อันเลขเด่นบนล่างเพิ่นนี้ นี่ เด่นบนล่างใน 814 งวดที่ผ่านมาเข้าเทิง 1 เทิง 4 เด้อพี่น้องเด้อ ของแม่กุมภวา ให้ 37 บนออก 37 ล่าง แต่ว่าชุดล่างหลุด แต่ว่าชุดบนมาเป็นชุดล่าง พี่น้อง ชุดบนมาเป็นชุดล่าง เอา เด่นบนล่าง 3 6 9 ผู้ใดมีเลขดีๆ เด็ดๆ สังเกตบ่พี่น้อง เลข 3 แม่กุมภวาเข้าทุกสูตรเด้อ สังเกตบ่ 3 กับเข้าเลขวิ่งเงินล้าน บนล่างนี่ก็มีเลขวิ่งเงินล้าน โอ้ บนล่างนี่ก็มีเลข 3 10 ล่างนี่ก็มีเลข 3 หน่วยล่างนี่ก็มีเลข 3 เพิ่นก็เลยมาจับ 38 32 กันคือ 48 เอา ผู้ใดมีเลขดีๆ เด็ดๆ เอามาติดเลขเด่นบนล่างแม่กุมภวาเด้อพี่น้องเด้อ เดินดีมาทั้งปี ช่วงบางหนึ่งหยุดไป เพราะว่าหยุดเพื่อหยัง เพิ่นบ่สำบายพี่น้อง เพิ่นกลับมาแล้ว แม่กุมภวากลับมาแล้ว แล้วก็เลขวิ่งเงินล้านเพิ่นนี่ หลายคน เอฟซีหลายคนถามหาเลขวิ่งเงินล้านแม่กุมภวา เอา แคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลข สำหรับผู้ที่ติดต่อเข้ามาเปิดดวงนำแม่ครัวเด้อ นำปู่ 40 ฝากมาทางแม่ครัว 098 เอา เขียนไว้ไว้พี่น้อง เบอร์โทร 098 192 7925 แม่ครัว โทรมาหาแม่ครัวได้ เบอร์นี้ แอดเข้ามา แอดไลน์เบอร์นี้ได้ แล้วก็โทรเบอร์นี้ได้พี่น้อง เบอร์เดียวกัน เอา ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งคือเบอร์โทรแม่ครัวเด้อ ผู้อยากเข้ามาเปิดดวง เพราะว่าแม่ครัวอ่านเห็นในคอมเมนต์หลาย ว่าอยากเข้ามาเปิดดวงนำปู่ อ้าว เตรียมเขียนสมุดปากกาอีกรอบหนึ่งพี่น้อง 098 192 7925 เอาค่ะพี่น้องแคปหน้าจอแม่กุมภาวาไว้เด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางเลขวิ่งเงินล้าน แล้วก็เด่นบนล่างของแม่กุมภาวา เอาขอบุญขอบคุณแม่กุมภาวาที่ส่งตัวเลขแนวทางเข้าช่องแม่ครัวเนาะ สำหรับเลขล่างเพิ่นจัดให้ 38 และ 32 กัน 48 สองคู่เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอกันไว้พิจารณากันเบิ่ง มักกะจัด บ่มักกะตาม บ่มักกะบ่ตาม บ่เป็นหยัง สำหรับผู้มักเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอกันไว้ เอาพ้อกันคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ครัว สวัสดีค่ะ